เด็กๆมื้อนี้พี่เพชรมีเกมมาให้ทั้งสองคนเล่น เพื่อที่ฝึกว่าผู้ใดที่มีสมองและก็ร่างกายที่แข็งแรงกว่ากัน
ได้พี่เพชรแต่ว่าจังไดน้องอิมก็เป็นคนชนะน้องอุ๋มแท้ๆโอ้ยอิมเขาต่างหากที่สิเป็นคนชนะ พี่เพชรแต่ว่ามื้อนี้นี่เฮาสิมาแข่งขันเล่นเกมอีหยังกันจ้า
และเกมที่เราสิมาเล่นกันในมื้อนี้ก็คือศึกลับสมองแย่งโฟร์โมสต์และนี่ก็คือ ของรางวัลของเฮา โฟร์โมสต์สตรอเบอรี่สูตรใหม่ ผู้ใดชนะเอาไปเลย
ว้าว
กติกามีอยู่ว่าน้องอุ๋มกับน้องอิ๋มต้องแข่งขันกันตอบคำถามเป็นผลไม้ชนิดต่างๆสิบข้อ พี่เพชรสิถามเป็นภาษาไทย อุ๋มอิ๋มแปลเป็นภาษาอีสานและก็ภาษาอังกฤษ
ป้าดพี่เพชรคือง่ายแท้จ้ากล้วยๆบะนั้นน่ะ
แต่ยังบ่เบิดเพียงเท่านั้น ระหว่างที่ตอบคำถามน้องอุ๋มอิ๋มต้องเล่นฮูลาฮูปไปนำผู้ใดเฮ็ดฮูลาฮูปตกก่อนผู้นั้นแพ้ ผู้ใดชนะและก็ตอบคำถามได้หลายกว่ากัน รับไปเลยโฟร์โมสต์สตรอเบอรี่สูตรใหม่จ้า
ก็สั่นเอาเป็นว่าเข้าไปแข่งขันกันเลยดีกว่าจ้าพี่เพชรไปเลย
และตอนนี้ก็ถึงเวลาการแข่งขันตอบคำถามผลไม้ต่างๆ เป็นภาษาอีสานและภาษาอังกฤษ พี่เพชรสิให้น้องอุ้มกับน้องอิมสลับกันตอบ พร้อมไปจ้าเด็กๆอาสั้นเริ่ม
พร้อมแล้วจ้า
ข้อหนึ่งมะละกอ
มะละกอภาษาอีสานบักฮุงภาษาอังกฤษพะพยา
ข้อสองมะม่วง
มะม่วงภาษาอีสานบักม่วงภาษาอังกฤษ mango
ข้อสามพุทรา
พุทราภาษาอีสานบักทันภาษาอังกฤษจูจุ
ข้อสี่แตงโม
แตงโมภาษาอีสานบักโมภาษาอังกฤษ watermelon
ข้อห้ามะพร้าว
มะพร้าวภาษาอีสานบักพร้าวภาษาอังกฤษ coconut
ข้อหกทุเรียน
ทุเรียนภาษาอีสานบักทุเรียนภาษาอังกฤษ durian
ข้อเจ็ดลำไย
ลำไยภาษาอีสานลำไยภาษาอังกฤษ longan
ข้อแปดกล้วย
กล้วยภาษาอีสานกล้วยภาษาอังกฤษ banana
ข้อเก้าส้ม
ส้มภาษาอีสานบักส้มภาษาอังกฤษ orange
ข้อสิบสตรอเบอรี่
โอ้ยยังไงนึงพี่เพชรสตรอเบอรี่ภาษาอีสานสตรอเบอรี่ภาษาอังกฤษ เย้
เย้ ได้ผู้ชนะแล้ว รับไปเลยโฟร์โมสต์สตรอเบอรี่
ขอบคุณจ้า หืมอร่อยสดชื่นนกอุ้มมากหลายจ้า
นอกจากสิแซ่บแล้วโฟร์โมสต์สตรอเบอรี่สูตรใหม่นี้ก็ยังมีโอเมก้า สามหกเก้า วิตามิน บี สิบสอง ถึง สี่ เท่า แคลเซียมสูง ช่วยเพิ่มพัฒนาการทางสมองและร่างกายอีกพร้อมได้ลูก
เอาอิมกินกับเขาก็ได้กินคนละครึ่ง
เอาจังสันพี่เพชรให้เงินสิบบาทไปซื้อไป
ซื้อบ่ได้ดอกพี่เพชรเงินมันบ่พอมันอันละสิบสองบาท
นี่เด้เขามีขนาดใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นมีขายที่แมคโครและกะร้านค้าทั่วไป
อีหลีติจ้าพี่เพชรก็สั่นขอนะจ้าน้องอิมสิไปซื้อโฟร์โมสต์และสตรอเบอรี่จ้า